กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สุ่มก็สุ่ม เอาจริงดิเพศหญิงหรอ
เอาน่ารักมุงมิง เอาเสียงก็เปลี่ยนด้วยน่ารักไปอีก ไปบอกมิกดีกว่า
สวัสดีครับคนสวย
เราเอง ไอไง
อ้าวนายสุ่มได้หญิงรอสวยซะด้วย
นายได้เพศอะไร
เราได้ชายเหมือนเดิม
น้องใหม่หรอน่ารักสวยจังมีแฟนยังครับ
ยังคะโสด
แล้วเจเจยังไม่มาอีกหรอ
พูดปุ๊บก็มาพอดีเลย
เราจะเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มได้เปล่า
ได้
น่ากินอ่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเจดาค่ะ
แนะนำตัวให้น้องใหม่รู้จักกัน
คนสวยเธอก็น้องใหม่ไม่ใช่หรอ
เออลืมอะ
งั้นเราก็มาแนะนำตัวให้น้องใหม่รู้จักกัน ผมมิกับอายุ 17
ผมคิวกับอายุ 17
ผมเจเจครับอายุ 17
ผมชื่อไอครับอายุ 17 โทษโทษพูดผิดเราชื่อไออายุ 17 ค่ะ
จะเรียกร้องความสนใจผู้ชายหรอ มองบนเพื่อหาอีกาเหรอ
นางนี่แสบอะ
พี่มิกมีแฟนยังคะ
มิกคุยส่วนตัวกับเราหน่อย
ได้ไงอาฉันคุยกับพี่มิกก่อนนะ
แล้วไงก็ฉันจะคุยมีไรปะ
พี่เจเจดู EI สิ
เอาไงดีไม่น่าไปตามน้ำแต่แรกเลย
ก็ดีนะจะได้รู้นิสัยทุกคนด้วย
อึดอัดมากเลย
ก็ตามนั้นไปก่อนแล้วกัน
ไปคุยไรนานจัง
นางร้ายหลบหน่อยฉันจะชวนเพื่อนเข้ากลุ่ม
ไม่หลบมีไรป่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อน้ำฟ้าค่ะ ไม่อยากรู้จัก ไม่ได้แนะนำตัวให้เธอรู้จัก
น้ำฟ้ามีแฟนยังครับ